ผมบัณฑิต อึ้งรังษี conductor ระดับโลก นักพูดและนักเขียนระดับ bestseller นะครับ คุณเคยไหมที่จะเอ่อ อยากลงทุนนะอยากให้เงินทำงานให้เราหนักๆนะเพราะเราไม่อยากทำงานหนักเองเอ่อเพราะว่าอยากจะทำอะไรที่มันสนุกสนานที่มันแบบที่มันเป็น passion ของเราที่เราหลงใหลนะครับ แต่ว่า มีคนเคยสอนว่าโอ้ยต้องลงทุนต้องไปนั่งต่อตามตลาดหุ้นต้องไปนั่งอะไร ผมวันนี้ผมจะบอกบอก secret เคล็ดลับนะครับ ที่คนขี้เกียจอย่างผมเนี่ยขี้เกียจลงทุน ขี้เกียจไปนั่งตามดูขี้เกียจไปอะไรทั้งนั้นนะแต่ว่าเงินทำงานให้หนักเราอะหนัก เกินกว่าไอ้พวกที่ขยันซะอีกพวกที่ขยันนั่งตามตลาดหุ้นทั้งวันพวกที่ขยันเอ่อเป็น professional เป็นมืออาชีพ ผมจะบอกเคล็ดลับอันหนึ่งนะครับ ที่ผมศึกษามาเรียบร้อยแล้ว แบบอ่านหนังสือมาเป็นร้อยๆเล่มแล้วนะครับ อ่านหนังสือพวกฝรั่งนะครับ แล้วก็ confirm มาไม่ว่าจะเป็นวอร์เรน บัฟเฟตนะครับวอร์เรน บัฟเฟตนักนักลงทุนอันดับหนึ่งของโลก confirm โดยโทนี่โรบิน confirm โดยผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดทั้งมวลเขาบอกว่าในที่สุดแล้วนะ คุณเป็น พวกมืออาชีพทั้งหลายแหละ นะครับมืออาชีพที่นั่งอยู่ใน Wall Street นั่งตามตลาดหุ้นทั้งวันทั้งคืนเนี่ย เขาใช้ใช้เวลาทั้งชีวิตเนี่ย แต่ยังสู้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ทุกในกรณีทุกกรณีเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคยังสู้คนที่เอาเงินไปลงทุนในระยะยาวไม่ได้ เงินที่เงินเอาลงทุนในระยะยาวที่ถูกที่นะครับที่ถูกที่แล้ววิธีที่ดีที่สุดก็ซื้อทั้งตลาดเลยซื้อทั้งตลาดอ่าผมก็ซื้อทั้งตลาดนะพูดถึงเรื่องหุ้นนะผมซื้อทั้งตลาดในอเมริกานะครับเป็นที่เรียกว่า index fund แล้วก็ได้ผลสุดๆนะครับก็ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาตลอดแล้วก็อันนี้พูดถึงการลงทุนอย่างหุ้นอย่างเดียวนะครับในการลงทุนเราก็มีเรื่องอสังหาเรื่องอะไรด้วยนะครับโอเคประเด็นก็คือวิธีการลงทุนแบบคนขี้เกียจดีที่สุดละใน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  ในสมมติที่ที่ผมศึกษามาแล้วก็ลองใช้กับตัวเองได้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 ผลจริงด้วยนะครับโอเควันนี้เนี่ยผมมี หนังสือเสียงที่แนะนำก็คือ สั่งเงินให้ทำงานหนักนะครับสั่งเงินให้ทำงานหนักเป็น passion ของผมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ว่าผมเนี่ยมาบอกว่าไอ้ชุดนี้นี่มันเจ๋งสุดๆเลยมีสี่แผ่นแล้วมันเจ๋งสุดๆพูดถึงการลงทุนที่มัน รวบรวมข้อมูลที่เจ๋งที่สุดแล้วผมใช้ได้เองแต่ผมโฆษณาเองแล้วมันก็กระดากปากนิดหน่อยนะวันนี้เชิญ ลูกศิษย์ที่ฟังมาแล้วแล้วเขาบอกเขาเขาในจำนวนทั้งทุกแผ่นที่เขาฟังเนี่ยเขาบอกเขาชอบแผ่นนี้มากที่สุดเลยไหนเออเดี๋ยวเชิญยุ้ยเข้ามาเลยนะครับนี่ยุ้ยอาจจะคุ้นหน้าครับนี่ยุ้ย
สวัสดีค่ะ ยุ้ยนะคะ
อืม
เอ่ออาจารย์ก็สำหรับแผ่นนี้นะคะที่อาจารย์ได้โปรยไปแล้วก็คือว่ายุ้ยเพิ่งยุ้ยเพิ่งจะฟังไปในตอนที่อาจารย์
อืม
เอ่อ เอ่อที่แผ่นนี้ออกมาใหม่ๆเนี่ยแต่ฟังไปประมาณ สี่ถึงห้ารอบได้เลยคือว่าแผ่นเนี้ยค่ะคือมันยุ้ยจับได้อย่างหนึ่งตรงกับตัวเองก็คือว่าตอนนี้ยุ้ยมีเงินอยู่ในอยู่ในพอร์ตอยู่เหมือนกัน
อืม อืม
เสร็จแล้วมันติดแดงหมดเลยค่ะติดมานานมากแล้วด้วยยุ้ยก็แบบจะทำยังไงดี คือเราก็สนใจคือมันมีการการเล่นหุ้นนะคะมันจะมีสองทางก็สองอย่างก็คือเทคนิคใช่ไหมคะแล้วก็แบบว่าจะไปดูว่างบการเงินอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งเรียนไปแล้วก็ไม่เข้าหัวค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
อืมอืม ใช่
จะเรียนกับใคร
อืมอืมอืม
คือกูรูคนสอนนี่คือ เป็นร้อยเลยอะ
อืมอืม
เราก็ไม่รู้เอาแล้วคนนี้จริงไหม
ใช่
คนนี้ไม่จริงเสร็จแล้วพอยุไปถามเพื่อนเพื่อนคนนี้เขาเล่นหุ้นอยู่เพื่อนเขาบอกว่าคนนี้ดีไปซื้อหนังสือมา
อืม อืม
พอซื้อเสร็จปุ๊บ เฮ้ยคนนี้ไม่โอเคแล้วไปคนนี้คือเราเราจะ
เออเออ คุณรู้ไหมคุณเชื่อใครเชื่อวอร์เรน บัฟเฟตจบวอร์เรน บัฟเฟตอันดับหนึ่งของโลกผมสรุปมาให้คุณแล้วอยู่ในเนี้ยว่าเขาพูดว่าอะไรแล้วก็ไม่ใช่วอร์เรน บัฟเฟตคนเดียวพีเตอร์ลินช์หรือว่าคนที่มันดังๆเกี่ยวเรื่องการลงทุนที่แบบน่าเชื่อถือที่สุดของโลกอ่ะ ฟังพวกนั้นดีกว่าจบแล้ววอร์เรน บัฟเฟตการันตีเลยบอกว่าถ้าเขามีลูกนะเขาจะบอกคำนี้ไปลงทุนระยะยาวคุณไม่มีทางมานั่ง ทั้งวันทั้งคืนนั่งตามตลาดหุ้นแล้วก็ชนะพวกนั้นได้ไม่ไม่มีทางชนะตลาดที่ที่ที่มันเอ่อถือถือทั้งตลาดอะพูดง่ายๆอืม
ยุ้ยก็เลยมี plan ค่ะว่าตอนนี้ที่ติดอยู่ยอมตัดใจเอาตังค์ออกมา
อืม
แล้วก็ไปลงในบริษัทที่ชื่อว่าที่อาจารย์พูดตลอดเลยนะคะในซีดียุ้ยจับได้เลย Vanguard ค่ะ
เออผมผมไม่ได้อะไรจากเขานะผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้เขานะ
อาจารย์อาจารย์พูดบ่อยมากเลยจนยุ้ยแบบว่าโอเคต้องจดไว้แล้วเราต้องเอาตังค์เนี้ยไปลงทุนในต่างประเทศดีกว่า
อืม
แล้วก็คือเราอะค่ะ แล้วเราก็เอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปทำในสิ่งที่เราอยากทำแผ่นเนี้ยค่ะมันจะเหมาะคนที่ไม่มีเวลา
อืม อืม
ไม่รู้จะเชื่อใครดีไม่อยากจะเสี่ยง
อืม
คือเราไม่มีข้อมูลเนี่ยเราก็ไม่กล้าเสี่ยงเพราะตังค์ของเราใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องอืม
แล้วก็อย่างนึงก็คือว่าเราขี้เกียจไอเนี่ยค่ะมันเป็นสิ่งที่เออยุก็เป็นเหมือนอาจารย์
ใช่
ยุก็ขี้เกียจเหมือนกัน
อืม
คือจะให้เราไปนั่งมองจอทั้งวี่ทั้งวันเหมือนคนอื่นเขาก็คงเป็นไปไม่ได้
อืม เราจะไปนั่งเข้าคอร์สอะไรกันเยอะแยะอ่านหนังสืออะไรกันเยอะแยะเรื่องหุ้นเนี่ยไปลงไปทั้งตลาดเลยหมดเรื่องแล้วไม่มีใครชนะตลาดได้นะส่วนใหญ่ตลาดในพูดถึงอเมริกานะแล้วเมืองไทยก็มีเมืองไทยถ้าซื้อทั้งตลาดคุณก็ แต่ว่ามันอาจจะ rate สู้เมืองอเมริกาไม่ได้ผมลงทุนที่อเมริกาเอ่อแล้วก็โทนี่โรบินส์ก็โทนี่โรบินส์เขาทำหนังสือใหม่มาเกี่ยวกับเรื่องการเงินโดยเฉพาะเลยแล้วก็เอ่อเขาเขาก็พูดเหมือนกันเลยเป๊ะก็คือลงทุนใน Index Fund หรือว่าซื้อทั้งตลาดเลยที่เป็นค่าเฉลี่ยนะครับหรือที่เรียกว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในเมืองไทยก็เป็นมีตลาดแบบนี้เหมือนกันนะครับ ลองฟังในนี้ว่ามีเรียกเรียกว่าอะไร
ค่ะเอ่อในแผ่นนี้ค่ะอาจารย์จะรวบรวมนะคะคือเนี่ยค่ะอาจารย์ก็คือเขียนข้างหลังเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครยังแบบยังไม่รู้นะว่าแบบอาจารย์ได้ได้ reference นะคะมาจากใครเนี่ยค่ะข้างหลังจะมีหมดเลยสรุปปัญสรุปจากปัญญาและประสบการณ์ของสมองการเงินชั้นเยี่ยมอันนี้อาจารย์จะพูดทุกคนเลยว่าคือเขาสรุปมาแล้วและอย่างหนึ่งอาจารย์จะบอกว่าเงินของเรา เราอย่าเอาไปลงทุนง่ายๆโดยฟังจากใครที่แบบ
อืม
เฮ้ยอันนี้สิซื้อเลย
อืม
เดี๋ยวข่าวมันมาเดี๋ยวเจ้าลงเดี๋ยวเจ้าออกอะไรเงี้ยซึ่ง
เออ
ยุ้ยเคยเป็นมาก่อนค่ะ
คุณไม่มีทางคุณไม่มีทางไม่ต้องไปนั่งดูข่าวโอเคป่ะไม่ต้องไปนั่งดูข่าว วางเงินไว้ ให้ถูกที่ ให้มันทำงานของมันเองแล้วคุณก็เอาเวลาไปทำเรื่องที่คุณอยากทำเรื่องที่ชอบเรื่องที่สนุกเรื่องที่เป็น passion ของคุณใครจะมีเวลาไปนั่งทำเรื่องที่ไม่อยากทำไอ้เรื่องของผมเนี่ยไม่มีเวลาไปนั่งทำเรื่องข่าวอะไรทั้งหลายแหล่ที่มันจะมีผลต่อหุ้น โอเคป่ะ <laughs> วันนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันให้เป็นข้อคิดนะครับเพราะว่าส่วนคนส่วนใหญ่ยังยังคิดว่าการลงทุนเป็นเรื่องสับสนเรื่องยากไม่รู้จักเชื่อใครอะไรเงี้ยวันนี้ให้ให้เปิดประเด็นแค่นี้นะครับครั้งหน้าจะมาให้ไอเดียเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทุนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ซื้อครับ